ครับก็วันนี้ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ได้ ต้อนรับของคณะสื่อมวลชนบ้านไร่กองขิงทุกคนก็ ขอยินดีอย่างยิ่งที่ท่านมาเยือนของชุมชนบ้านไร่กองขิงแห่งนี้นะครับครับบ้านไร่กองขิงเป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลหนองควายครับซึ่งปัจจุบันนั้นผมนะครับผู้หลวงสมศักดิ์อินทชัยพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็คณะกรรมการ ทุกท่านนะครับได้จัดทำเรื่องของหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนนั้น วันนี้ถือว่าได้รับ การไว้วางใจจากหลาย ๆ หน่วยงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ จากหน่วยงานของอปทและกททจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ วันนี้ทางคณะสื่อมวลชนได้เข้ามาเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้อง หรือว่าคณะกรรมการชุมชนของเราได้ไปทำกิจกรรมเหมือนกับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ คือ มากินแล้วมานอนแล้วมา รักษาสุขภาพนะครับ บ้านเราจะมีเรื่องของการ แปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็อาหารปลอดภัยโดยนะครับ ในส่วนของการทำงานนั้นในอนาคตนั้นนะครับ ซึ่งบ้านไร่กองขิงก็คงจะมีการ ได้พัฒนาในด้านของการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานหรือว่าการสร้างงานในตรงนี้นะครับ ผมเองในฐานะผู้นำหมู่บ้านนั้นก็น้อมรับ เรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ แล้วต่อไปนั่นก็คือเรามีความวัตถุประสงค์ที่มีใจตรงเดียวกันก็คือ การทำงานที่มีกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสามัคคีในชุมชน และเราสร้างสังคมเครือญาติของเรานะครับ